ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง ทองใสพารวยนะครับ วันนี้เป็นวันที่หนึ่งนะครับ มีรุ่นสองแบบสอง อย่างนะครับเมื่อนี้นะครับ รุ่นทั้งรัฐบาลไทยนะครับรุ่นทั้งฮานอยนะครับ รัฐบาลไทย ปล่อยลงไปแล้วช่วง ก่อนเที่ยงนะครับ และ ช่วงเช้านะครับ ที่นี่มา รุ่นรัฐบาลเอารุ่นฮานอยกันนะครับ มาปล่อยฮานอยต่อเลยนะครับ ฮานอยวันนี้นะครับ หนึ่งตุลาคมหกห้านะครับ ฮานอยของอทองใสจะมีตัวใดบ้างนะครับกลับมาเบิง มาชมพร้อมๆกันครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ หลังจากเมื่อวานนี้นะครับ เข้าสองรายการนะครับ ของอทองใสนะครับ เมื่อนี้มาเบิ่งมาชมกันว่า และก็มาลุ้นกัน ว่ามีตัวใดบ้างนะครับ แล้ว มาลุ้นว่าจะเข้าตัวไหนเข้าจีรายการนะครับเมื่อนี้นะครับ เอาเพื่อว่าเป็นการ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับก็ มาเบิ่งมาชมตัวเลขแนวทางกันครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ ครับสำหรับตัวเลขแนวทาง ฮานอยนะครับ อาจารย์ทองใสเน้นฮานอยวันที่หนึ่ง เดือนสิบปีหกห้านะครับ เด่นศูนย์ รองสี่กันเก้านะครับ สามตัวมีหกสี่หนึ่ง สี่ศูนย์เก้าหนึ่งสามเก้า สี่หกสามนะครับ สามตัวสี่หางนะครับ สองตัวก็มีสี่ศูนย์ศูนย์เก้า สี่หนึ่งศูนย์หนึ่ง สามเจ็ด หกสี่ หนึ่งเก้า สามศูนย์ หกเก้าสามเก้าสี่เก้านะครับ สำหรับสองตัว เน้นให้อยู่ที่ สี่ศูนย์ศูนย์เก้าสี่หนึ่ง สามเจ็ดหกสี่หนึ่งเก้า แล้วก็สามเก้าและสี่เก้านะครับ เน้นให้สองสี่หกแปดแปดหางนะครับสี่ สี่รอบสี่รายการนะครับ เน้นให้อยู่ที่แปดหางนะครับ มาลุ้นกันว่าจะเข้ากี่หางกี่รายการนะครับเมื่อนี้นะครับ สำหรับฮานอยนะครับ เอาตามต่อของแม่บัวฝันแม่นไปเลยนะครับมือนี้บ่ค่อยมีเวลาเนาะครับเนาะก็คือตามต่อในครั้งเดียวจบนะครับ อันนี้เป็นของแม่บัวนะครับ ส่วนของแม่บัวนี่นะครับ วิ่งสามนะครับ วิ่งสามรองหนึ่ง กันเก้านะครับ สามตัวมีสี่สามหนึ่งสามหกเก้า สามศูนย์ห้า สี่หนึ่งเก้านะครับ สองตัวก็มีสามหนึ่งสามสี่สามเก้า สามหกศูนย์ห้าศูนย์หก หนึ่งหนึ่งหนึ่งหก หนึ่งเจ็ด เก้าสี่เก้าศูนย์หนึ่งเก้านะครับวงกลมให้ที่สามหนึ่ง สามเก้าสามหก ศูนย์ห้า ศูนย์หก หนึ่งหก เก้าศูนย์หนึ่งเก้านะครับ ก็คือ วงกลมให้ สองสี่หกแปดหางนะครับวงกลมให้อยู่ที่แปดหางนะครับ สำหรับ ฮานอยวันที่หนึ่ง ตุลาคมหกห้านะครับของแม่บัวนะครับเมื่อวานนี้ของแม่บัวเข้ารอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวเมื่อวานนี้ เข้าตัวใดมาเบิ่งกันครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ สถิติเมื่อวานนี้นะครับ ของอทองใสเข้าที่หนึ่งห้าห้าหนึ่งนะครับ เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะครับเข้าสองรายการนะครับต่อไปนะครับ ของแม่บัวนะครับเข้าที่สามหกหกสามนะครับ สามหกหกสามหนึ่งเจ็ดบัวเข่านะครับบัวแน่นะครับหนึ่งเจ็ดอาจจะมามือนี้ถ้าบัวมารัฐบาลไทย ของ วันที่หนึ่งกันยายนหกวันที่หนึ่งตุลาคมหกห้านี้นะครับ บัวแน่นะครับ รุ่นหนึ่งเจ็ดว่าจะมา รัฐบาลไทยบ่ในมือนี้นะครับหรือว่าจะมาฮานอยนะครับเพราะว่าแอดจับอยู่ที่ ไหไม่รู้นะครับหรือว่า ไหเสียงไทยนะครับได้หนึ่งเจ็ดเลยนะครับ ในวันนี้นะครับ มาลุ้นกันว่า จะ มาบอนะครับสำหรับหนึ่งเจ็ดมีมาพิเศษนะครับ เอาดูอีกรอบหนึ่งนะครับดูอีกรอบนะครับสำหรับฮานอยวันนี้นะครับ ของอทองใส นะครับ ดูอีกรอบ หก สี่หนึ่งสี่ศูนย์เก้าหนึ่งสามเก้าสี่หกสาม สี่ศูนย์ศูนย์เก้าสี่หนึ่งศูนย์หนึ่งสามเจ็ดหกสี่ หนึ่งเก้าศูนย์สามหกเก้าสามเก้าสี่เก้านะครับ มักชอบตัวใดก็ค่อยจัดนะครับหรือว่าแคปหน้าจอไว้ไว้ดูนะครับเอาแคปหน้าจอเลยครับคุณพ่อคุณแม่เฮา นับหนึ่ง นับสอง นับสามครับผม ต่อไปนะครับของแม่บัวฝันแม่นนะครับเน้นฮานอย วันที่หนึ่ง เดือนสิบปีหกห้านะครับ วิ่งสามรองหนึ่งกันเก้านะครับสี่สามหนึ่ง สามหกเก้าสามศูนย์ห้าสี่หนึ่งเก้า สามหนึ่งสามสี่สามเก้าสามหก ศูนย์ห้าศูนย์หกหนึ่งหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด เก้าสี่เก้าศูนย์หนึ่งเก้านะครับ เอามักชอบกันบ่นะครับแนวทางนี้นะครับ หาหน่อยหาแคปหน้าจอไว้เบิ้งนะครับหรือว่า ท่านใดมักชอบตัวใดก็ค่อยจัดเด้อครับเด้อถ้าบ่มักบ่ชอบก็ชมเพื่อเป็นแนวทาง หรือว่าชม เพื่อศึกษาดูนะครับ มักชอบก็จัดเลยนะครับถ้าบ่มักบ่ชอบแคปหน้าจอไว้ดูนะครับ ไปเปรียบเทียบเบิ้งว่าเขาแท้บ่หรือบ่เขาจังใดนะครับ แคปหน้าจอนับหนึ่งแคปหน้าจอนับสองแคปหน้าจอนับสามขอบคุณครับ ครับสำหรับ ฮานอยมือนี้ก็มี มาฝากคุณพ่อคุณแม่เฮาเพียงเท่านี้นะครับเนาะก็ขอให้ คุณพ่อเฮาคุณแม่เฮาโชคดีนะครับได้โชคได้ชัยกันไปนะครับ เอฟ ซี ทุกทุกท่านโชคดี ทั้งรัฐบาลไทยและฮานอยในวันที่หนึ่ง ตุลาคมหกห้านี้นะครับสำหรับฮานอยไก่เขาเป๊ะๆปังๆนะครับรัฐบาลไทยก็ให้เข้าตรงๆเป๊ะๆเฮงๆรวยๆ ให้ได้มีเงินใส่หนี้ใส่สินไว้ใส่ไว้สอยไว้ทำบุญกันทุกๆท่านสาธุสวัสดีครับผม